ฉันอยู่บ้านมาในเวลาเช้าหากใจที่เราก็คิดถึงเธอ นับวันก็ลอยวันไปเรียกดูนาฬิกาก็ได้เวลาจะเดินโทรหาเธอคิดแล้วคิดอยู่รายวันไม่มีความ ในใจก็คิดถึงเธอถึงมีวันไหนไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอก็คือฮัลโหลโอเคสบายไหม ไม่ขอมา ว่าไงก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน พร้อมกันนะ รักเธอ24 ชั่วโมงเช้าสายไปเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งลำเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าในข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ สุดยอดมากน่ารักมาก ถึงเลิกงานตอนตกเย็นมันถึงเวลาเห็นหน้ากันแล้วมันก็หายไป ทุกคืนจะรอตอนจะไปฉันก็อยากให้เธอมาปรากฏตัวในฝันของฉันเลย ที่ฉัน หายใจ ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน พร้อมกันนะ รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายไปเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งลงเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใน จะขอก็คือเธอ Hey baby จะรอจะหาตลอดเวลาเลย baby ฉันได้แต่เธอถึงเธอทุกคืนทุกนาที of baby ไม่อาจจะลงไม่อาจจะเบลอแต่ยังถึงเธออยู่ baby ไม่เคยไม่คิดถึงเธอแต่ยังละเมออยู่ตรงนี้เพียงแค่เห็นนาฬิกายังเดินมาอยากให้เธอเข้าออกทุกวินาทีที่หายใจฝันถึงเธอทุกคืน24/7ฉันจะรักเธอไปจนตายจนรักใครไม่เป็นว่าไง Oh my god. อยากรับฟังบอกว่าเปิดผิดแท็ก ขอฝันสักวินาทีที่ฉัน หายใจ ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายไปเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ day and night ให้เธอเข้ามานั่งลงเดินข้างในใจ โอเคกับเธอหัวใจข้างในฉันมีเจ้าของเอาพร้อมกันไปแล้ว ไปแล้วไหนแล้ว ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ โอเคกับเธอหัวใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ ขอบคุณฮะ ขอบคุณทุกคนนะฮะ เปิดผิดแผ่น ไปเอาเวอร์ชันเต้นเขามานะฮะผิดพลาดเบย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มีความสุขมากๆนะครับปีใหม่นะฮะ ให้มาเท่าไหร่ขอให้ได้คืนกลับไป10 เท่า100 เท่าพันเท่านะครับ ที่นี่อากาศร้อนเนาะแบบ แบงค์พันเนี่ยซับเหงื่อแล้วชื่นใจจริงเลย ศิษย์เก่าคนไหนเงินเหลือไหมฮะ ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะฮะ รีบให้นะฮะ อวยพรได้แค่ช่วงนี้นะครับเลยปีใหม่อวยพรไม่ได้นะครับ ไม่มีมา ไม่มีมาเก็บกับ อะไรมาขอไปหนึ่ง อะไรพวกเธอเห็นคนเดินขึ้นมาหน่อยไม่ได้ อาจารย์ก็นะฮะก็จริงๆวันนี้ แอบเสียดายนิดนึงนะเขาแบบ ได้ร้องเพลงน้อยหน่อยนะครับวันนี้ได้ร้อง ฮะ เดี๋ยวอะไรไม่ได้ดราม่าเลย จะพาเข้าดราม่าดีนะฮะก็วันนี้ก็เตรียมเพลงมานะครับอีกเพลงหนึ่งนะฮะที่อยากให้ทุกคนในที่นี้นะครับร่วมร้องด้วยกันนะครับถ้าเกิดทุกคนร้องกันเสียงดังๆดังๆเนี่ยก็คงจะชื่นใจ นะฮะก็ ไปร้องเพลงนี้ด้วยกันนะฮะรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ